อัปเดต Grow a Garden Cooking Event มีอะไรเพิ่มมาบ้าง ไปดูครับผม 1นะครับผมเกียร์มีอะไรเพิ่มมาบ้าง อย่างแรก trade ticket นะครับใบละแสน อย่างที่2นะครับ Grandmaster Sprinkler นะครับผม อันละ 1B นะครับผม ส่วนตั๋ว trade ticket นะครับผม เราต้องมีตั๋วก่อน 1 อันนะครับผม แล้วก็ไปกดแลกกับเพื่อนนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างอันใหม่นะครับผม เราสามารถใส่สัตว์เลี้ยงหรือว่าผลไม้นะครับผมได้หลาย ๆ อันและเงินนะครับ ความจริงแล้วตั๋ว trade มันเพิ่มมาตอนวันเสาร์เวลาบ่าย 3นะครับผม บางคนอาจจะได้ใช้ไปก่อนแล้วก็ได้นะครับ ผมก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันขอโทษครับ แล้วก็อีเวนต์นะครับผม อีเวนต์ cooking นะครับ สูตรวิธีการทำอาหารผมก็จะทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับผม จะเป็นวิกิสูตรทุกอันก็จะใส่ไว้ในนั้นหมดเลยนะครับ เพราะสูตรมันเยอะจริงๆครับผมไม่สามารถเอามาบอกทั้งหมดได้ มันจะมีแบบระดับ common มี rare มี legendary มี mythic มี prismatic นะครับผม มี divine อีก ต้องใช้ผลไม้อีกเยอะเลยนะครับผม quest ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ เวลาก็จะมีบอกตรงนี้นะครับ ส่วนของรางวัลสิ่งที่ได้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม มีกล่อง มี pack seed มีไข่นะครับผม สัตว์เลี้ยงที่เพิ่มมาก็จะมีหนูนะครับผม แล้วก็มีไข่ มีสัตว์เลี้ยงอีก 5 ตัวนะครับผมที่เพิ่มเข้ามา อัปเดตก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแบบสั้นๆนะครับผม และนี่คือสรุปอัปเดตทั้งหมดของ Event Cooking นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม